แม้ว่าสำนวนอย่าเล่นกับไฟจะหมายถึงอย่ามาลองดีกับสิ่งที่รู้ว่าเป็นอันตราย แต่สำนวนนี้ใช้ไม่ได้กับเพชรนะคะ เพราะเพชรดีต้องเล่นไฟค่ะ เคยได้ยินคำว่าเพชรเล่นไฟใช่ไหมคะ เพชรเล่นไฟหมายถึงเพชรที่ส่องประกายสวยงามแวววาวโดดเด่น ซึ่งการที่เพชรจะเล่นไฟได้นั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ 3 อย่างด้วยกันค่ะ 1. การเจียระไน ซึ่งก็คือการจัดแต่งเพชรให้ได้เหลี่ยมมุมองศาสัดส่วนเหมาะสมกับการสะท้อนแสงของเพชร มีสมมาตรคือแต่ละเหลี่ยมต้องเสมอกันทั้งหมด 2. การขัดเงา ซึ่งก็คือการขัดผิวเนื้อของเพชรเพื่อให้เพชรนั้นส่องแสงแวววาวนั่นเอง ถ้าเพชรผิวไม่เงากริบก็จะสะท้อนแสงได้ไม่ดีค่ะ ข้อที่ 3 ความสะอาดของเพชร ถ้าเพชรมีตำหนิมากๆ การเล่นไฟจะไม่ดี โดยในบรรดา 3 อย่างที่มาดามพูดไปนะคะ การเจียระไนถือว่ามีความสำคัญต่อการเล่นไฟของเพชรมากที่สุด และการเจียระไนแบบ Ideal Cut คือการเจียระไนที่ทำให้แสงตกกระทบหน้าเพชรได้โดยตรง และแสงสะท้อนกลับไปด้านบนทำให้เพชรส่องประกายได้มากที่สุดค่ะ